ขอบใจที่แต่งหน้าให้นะโลล่าฉันไม่ค่อยเก่งเรื่องนี้
พูดเป็นเล่นนะเธอเป็นคนสวยนะฉันแค่ทำให้เธอดูสดชื่นเป็นธรรมชาติถ้าไม่มีใครรู้ว่าเธอแต่งหน้ามาเลยล่ะ นี่ไง
ว้าวใช่เลย งั้น ช่วยลบมันออกสัก 2-3 ชั้นจะได้มะ
โอ้ได้อยู่แล้ว คงไม่อยากประกวดชนะสินะ
เย้วู้วู้ฮู้
และบัดนี้ ผู้ชนะการประกวดนางงามระลโยโอกเลนโอโอกวูดได้แก่ มันไม่มีชื่อเฉินยินดีด้วยนะครับมิเชล
ยินดีด้วยเธอทำได้
เธอพูดเรื่องอะไรอ่ะฉันไม่ได้ชนะนะ
ใช่แต่เธอสวยมีเสน่ห์สง่างามดูเลิศหรูช่วยดัชนีเป็ดไต่ไปที่33แล้วล่ะ
ขนาดนั้นเชียว
แต่น่าเสียดายฉันทำร่วงมาอยู่ที่41สรุปเป็ดแย่กว่าตอนเริ่มต้นนิดหน่อยนะ
เธอก็ยังไม่ได้รับความชื่นชมอย่างที่ต้องการเลยอ่ะ
พูดเรื่องอะไรอ่ะฉันจะตีตื้นขึ้นเมื่ออยู่กับเธอเอา
ให้เทียร่าฉันเลยเหรอ
ฉันขอยืมของเธอมาน่ะ แต่ฉันใส่แล้วสวยกว่า